เราจับน้องได้หรือเปล่าครับ จับน้องมา อุ๊ย จับได้แล้วด้วยโดนกูแน่ ห้องนี้เข้าไม่ได้เลยครับ เหมือนเราจะมาที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน What the fuck ไปซ้าย ไปซ้ายหรือไม่ขวาดิบอโจ ว้าว แม่งเอ้ยชิบหายแล้วชิบหาย เอาละครับสวัสดีคนด้วยเนี่ยผมกลับมากันใน part ที่สองกันแล้วนะ ซึ่งใน part นี้เนี่ยผมหลังจากที่เราเล่นไปใน part ที่แล้ว เรียกได้ว่าน้องนี่คือไม่ใช่เด็กธรรมดาเป็นเด็กผีแน่นอนครับมารอลุ้นกันเนี่ยครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันในต่อไปเนี่ยครับจะเปิดเพลงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โหสภาพห้องยังเหมือนเดิมเนี่ยครับ <laughs> แล้วมีเสียงใครไม่รู้ซุบซิบอยู่ได้ยินไหมทุกคนครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ชัวร์ ชัวร์ หลอดไฟอ่ะ ใช่วะเสียงทุกเสียงย่อมมีที่มาที่ไปของมันนะครับผมสิ่งอยู่ในนี้ ในนี้ ชัวร์ ชัวร์ ห้ามขึ้นไปชั้นบน อ้าวกูขึ้นมาแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วไงทำไงดีวะเนี่ยในห้องนี้ครับในไหนเราก็ขึ้นมาแล้วผมในห้องนี้ What the hell อีเด็กเวนฉัน <laughs> น้องเป็นใครครับน้องเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่นอนครับนี่เขาบอกให้เราตามกระต่ายสีขาวเนี่ยครับนี่กระต่ายสีขาวเหรอแล้วเสียงอะไรมันซุบซิบซุบซิบข้างหูผมเนี่ยตามหากระต่ายสีขาวนี่ไงตามกระต่ายสีขาวไปครับนี่ไงชัดเลยครับนี่ผมต้องมาขึ้นลิฟต์อันนี้เหรอวะเนี่ย <laughs> สภาพลิฟต์นี่คือแบบ โอ้โหนี่กูขึ้นไปนี่กูตายแน่นอนวิลิฟต์กำลังขึ้นมาผมเราอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ วิชั้นยี่สิบสี่เลขมงคลจริงๆโอ้โห นี่นี่หัวผมนี่คือคำนี้เลยครับไอ้เฮียนั่นมันเฮียนี่ว่าวิมีน้องกระต่ายด้วยครับทุกคนครับมันอยากจะออกไป คืออะไรครับตอนนี้ไม่ใช่อยากกระต่ายอยากจะออกไปกูก็อยากจะออกไปเหมือนเรามาแล้วผมว่าในลิฟต์นี้ต้องมีอะไรแน่นอนครับอุ๊ยเสียงเงียบทุกคนได้ยินไหม ลิฟต์ตกนี่เออนั่นไงมันเอาแล้วทุกคนครับลิฟต์พังชิบหายแล้วครับ อุ๊ยอ้าว เอายังไม่พังอ่ะสภาพห้องนี้คือดูดีขึ้นมาเลยครับแล้วลิฟต์เป็นไรครับลิฟต์เอียงด้วยครับผมโอ้โหนี่กูไม่ตกลิฟต์ตายก็บุญขนาดไหนแล้วครับวินี่กระต่ายสีขาวครับห้าศูนย์สองเข้าได้ครับเข้าไม่ได้เลยนะครับมีคนมาส่งจดหมายด้วยนะครับผมดูเหมือนว่า คนที่นี่จะไม่อยู่กันหลายปีแล้วนะครับผมไม่งั้นนี่คือเนี่ยกูพูดอะไรวะห้องนี้หรือเปล่าครับนี่เขาบอกให้เราตามอุ๊ย เจ๊จะ what เฮ้ย <coughs> อีเด็กเวนชัดเลยครับเมื่อกี้เด็กเวนครับอุ๊ยนั่นอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ไงเขาบอกให้เราจับน้องมานี่อุ๊ย กวนตะลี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 อยู่นิ่งๆไปไหนอีกแล้ว fuck <laughs> หนีข้าไม่รอดเอาไปไหนอีกแล้วน้องจะไปไหนน้อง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 อะไรครับน้องถือกุญแจอะไรไม่รู้ทุกคนครับ เฮ้ยน้องเป็นสไปเดอร์แมนแน่นอนนะเลย <laughs> น้องเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนี่อะไรครับวิญญาณฟรีครับเก็บมาเลยครับวิญญาณตุดตุดทุยวิญญาณติดอยู่ในร่างน้องเสื้อเหลืองเป็นอิสระแล้ววิญญาณที่อยู่ในร่างน้องสีเหลืองเป็นอิสระแล้ว เนี่ยครับใช่หรือเปล่ามานี่เอ้ยไปไหนแล้วอีเด็กเวนนี่คืออะไรครับ เป็นปฏิปต่อแน่นอนเนี่ยผมนี่ไงเปียโนมานั่งเล่นอุ้ยจริงด้วยอ๋อนี่คือเราต้องเอาเนื้อเพลงมาติดให้มันครบว่างั้นเถอะ ไหนครับอันนี้อะไรครับแก้วสามารถหยิบได้ด้วยเหรอครับเอาไว้ทำอะไรครับ หยิบเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปปาหัวน้องแน่นอน <laughs> นี่ไงโอ้โห เนื้อเพลงอะไรครับมีหน้าน้องอยู่ด้วยครับไม่รู้เป็นหน้าน้องหรือเปล่าแต่ว่า นี่เลยเอาแปะนี่ไงโอ้โหอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก แปะเลยครับอ้าวไม่ใช่ล่ะ เอาชิบหายกูโดนลอกอุ้ยนี่ไงเจอแล้วผมนี่อีกชิ้นหนึ่งนี่ไงเราเล่นเปียโนเลยครับ เฮ้ยได้แล้วจริงด้วยครับผมเล่นให้น้องฟัง อีเด็กเวนมึงวาร์ปมาอีกแล้วแม่เป็นแกนดาบได้ไงวะเพลงนี้มันช่างไพเราะอุ้ย น้องเหมือนจะชอบทุกคนครับ น้องจะละมือเนาะ <laughs> น้องเป็นไรว้าวนี่มันคือประตูลับอย่างนั้นเลยครับน้องเป็นไรครับเอ้า น้องหายไปแกเนี่ยอุ้ยห้องนี้เข้าได้ด้วยทุกคนครับอุ้ยนี่ไงห้องอะไรไม่รู้ครับโอ้โห นึกว่าเป็นห้องบูชายัญอะไรสักอย่างนี่ไงหยิบเพลงมาเลยครับเอาแผ่นเพลงว่างั้นเถอะ นี่ไงแผ่นเพลงเอาไปเสียบที่ไหนครับผมอยากจะรู้แค่นี้ละ โอ้ยนี่นี่ jump scare แล้วเหรอผมถามจริง jump scare อะไรไม่มีความตกใจเลยสักนิดนี่ไงเราเอามาใส่กับอันนี้หรือเปล่า นี่ไงแล้วเราก็เล่นนะครับ ตุงติงตุ้งตุงตุงติงอุ้ย <laughs> แล้วน้องยังน่ารักแล้วผมต้องหยิบกุญแจน้องหรือเปล่าเนี่ย น้องยืมกุญแจเอา เฮ้ยน้องหายไปไหนกันอุ้ยเหมือนจะเปิดเพลงเปียโนปุ๊บแล้วน้องจะวาร์ปมาตรงนี้นะครับอุ้ย ชัดเลยนี่หยิบกุญแจว้ายโดนแย่งแล้วครับไปแล้วเด้ อุ้ยหน้าเศร้าไปเลย <laughs> หน้าน้องไปแล้ว แล้วหน้าน้องเป็นไรครับหน้าน้องนี่คือหน้าตบจัดหยอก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 เราจับน้องได้หรือเปล่าครับจับน้องมา อุ๊ยจับได้แล้วด้วยโดนกูแน่น้องอยากจะ <laughs> พี่รู้ว่าพี่รู้ว่าน้องอาจจะอยากได้ความอบอุ่นแต่ว่าพี่ไม่มีให้พี่มีแต่ความหนาวเย็น <laughs> ไปแล้วนะนั่งอยู่ที่นี่แล้วผมอย่าตามกูมานะไอ้สัสกูอยากจะออกจากที่นี่นานแล้วผมอุ้ยน้องร้องไห้ครับผมทุกคนเนี่ยครับ สวัสดีครับ อยู่นี่แหละไม่ต้องร้องไห้ เออคุยกับขี้ไปนี่แหละครับนี่ไงเราเอามาไขห้องนี้เลยครับน้องร้องไม่หยุดเลยทุกคนเนี่ยอุ้ยขึ้นลิฟต์อีกแล้ว ห้องนี้ก็ไปไม่ได้ครับขึ้นลิฟต์อีกแล้วครับผมต้องไปอ้าว แย่ละไฟดับ เอาชิปลิฟต์เสียชิบหายแล้วครับเด็กเวรตัดไฟผมแน่นอนอุ้ยนี่ไงห้องไฟแน่นอนครับห้องไฟครับต้องไปเปิดเปิดไฟก่อนอุ้ย ใครเขามาใจดีปิดประตูให้กูเนี่ยนี่ไงกล่องฟิวเราต้องทำยังไงครับอุ้ยนี่มีอะไรอีกแล้วไม่รู้ทุกคนครับวิญญาณฟรี โอ้พูดว่าอะไรนะ นังฮีเอาไม่ใช่อันนี้คือเป็นสีเพราะนั้นอันนี้ก็น่าจะสีฟ้านี่ไงเสียบเข้าไปครับ เอาว่าเอออุ้ยโทษโทษโทษเนี่ยต้องหาอีกสีหนึ่งครับสีชมพูครับอุ้ยนี่ไงนะครับเสียบเข้าไปเลยครับผม เอาหายไป <laughs> อีเด็กเวนไอเวนเอาไปเล่นเฉยเสียบให้มันดีๆ เอาแล้วนี่หายไปไหนครับ มึงเอาไปอีกแล้วเหรอแล้วเด็กเวนมันเป็นอะไรครับเราใส่เข้าไปครับได้หรือยัง ฟ้า มึงเป็นอะไร ต้องไปหารหัสมาปลดล็อกอันนี้ก่อนแน่นอนครับอันนี้มันจะเป็นท่อทิ้งท่อระบายอากาศเนี่ยครับ <laughs> โดนกูแน่ต้องหารหัสแน่นอนนะครับผมรหัสนี่ไง ซี สาม ใช่หรือเปล่าครับ ซี สาม พระรามแปดแน่นอนอ่ะนี่ไงเราไปใส่ก่อนเลยครับ C ซี สาม เนี่ยต้องหาอีกสองตัวโอเคต้นทรงต้นเสานี่มีหรือเปล่าเนี่ยเลขผมขอเลขสองตัวหน่อยครับหรือว่าขอขอแบบเต็มเต็ม ขอแบบเต็มเต็มครับนี่ไงหนึ่งเจ็ด yes อุ้ยเปิดเปิดออกดูอุ้ย <laughs> เอา โดนกูแน่ไป เสียงคือน่าจะไปไกลจะจัดอุ๊ย แค่นี้ก็สบายใจแล้วผม นี่ไงสีน้ำเงินเราเอามาใส่แค่นี้สำนัน อุ๊ยแล้วอะไรมันลอยอยู่ข้างบนวะเนี่ยโอเค ไปที่อื่นกันดีกว่า What อุ้ยห้องอะไรก็ไม่รู้ทุกคนครับนี่เราก็เปิดลิฟต์ yes แค่นี้สำนันเนี่ยครับอุ้ย เฮ้ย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  What เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์ What Fuck อะไร อะไรมันไปไม่ได้ลิฟต์มันไปไม่ได้แล้วกูผ่านทางนี้ได้ยังไงวะเนี่ยแม่งมาแล้ว มาแล้วมันวิ่งอย่างไวเลยครับโอ้โหแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย ว้าวกุญแจอยู่ไหน Fuck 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 What are you แล้วใครมันจะไปกดทันวะเนี่ย ว้ายใครมันจะไปกดทันวะเนี่ยมันมียังหลากหลายกุญแจกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโอ้โหเปิดกันไม่หวาดไม่ไหวนี่ yes ไปก่อนเลยกูปิดประตูให้ด้วย เปิดเปิดออก What Fuck เย้ อุ๊ย น้องมาเอาคืนจาก part ที่แล้วแน่นอนเนี่ย อุ๊ยเรามากันแล้วผมเราอยู่บนลิฟต์อีกแล้วทุกคนเนี่ย เราอยู่บนลิฟต์อีกแล้วครับ อุ๊ยรอบนี้ลิฟต์ไม่พังแน่นอนแล้วเปิดมาผมเจออะไรปะเนี่ยอุ๊ยน้อง อีเด็กเวรเมื่อกี้มึงไปหลอกกูหรือเปล่าเมื่อกี้แม่มึงหรือเปล่าเมื่อกี้แม่น้องหรือเปล่าแม่น้องแน่นอนแล้วน้องมาเต้นอะไรครับ <laughs> น้องมาเต้นอะไรครับกูปิดเพลงแม่ง เฮ้ยไม่ต้องเต้นอุ้ยตรงนี้มีกุญแจด้วยครับเก็บกุญแจมาก่อนครับกุญแจนี่อุ้ยตรงนี้ก็มีกุญแจอีกแล้วครับเหมือนจะเป็นห้องกลับด้านจาก part ที่แล้วนะครับ เออ เอากุญแจมาวางไว้นี่ก่อนนี่เอามารวมๆกันไว้นะครับผมจะได้หาง่ายๆนี่ครับจะไม่ต้องตามหากันเยอะแยะเอามาไว้กลางบ้านนี่แหละครับน้อง ไปถึงเวลากินนมกันแล้วนะครับอ่าทิ้งน้องไปก่อนผมเจอกุญแจ <laughs> ทิ้งน้องเลยครับเจอกุญแจครับสิ่งที่สำคัญผมว่าต้องสำคัญแน่ๆแต่น้องมานอนท่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวน้องอยากเข้าเตาอบอุ๊ย <laughs> เตาอบก็มีด้วยนะ กุญแจมันเยอะแล้วขนาดนี้ครับ โอเคน้องนั่งนี่ก่อนเอานมไปแดก อือ แดกแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้ท้อง ลำไส้เสียหมดแล้วเอ้า <laughs> ผมว่าเราต้องขึ้นไปดูข้างบนแน่นอนครับเนี่ยครับห้องนี้เปิดได้หรือเปล่าอุ้ยนี่ไง ห้องน้องต้องใช้กุญแจสีชมพูหัวใจนะครับโอเคนี่ไงเราเจอกุญแจสีหัวใจแล้วทุกคนครับน้องหายไปไหนไม่รู้แต่กูไปก่อนละ yes ห้องนี้อะไรครับห้องอะไรก็ไม่รู้ทุกคนครับ จะเป็นห้องน้องกูเปิดประตู what ใครมาปิดประตูให้ผมเนี่ยใจดีซะเหลือเกิน น้องน่าจะมีวิชาหายตัวได้นะครับมานี่ ไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันเลยงั้นอะน้องไปดูให้หน่อย ไปดูข้างหน้าให้หน่อย เอาส่งน้องไปก่อนเลยครับเผื่อข้างหน้ามีอะไรนะครับ นี่ไป อุ๊ยไม่มีอะไรจริงด้วยครับผมไม่มีอะไรอย่างงี้ก็เออส่งน้องเข้าไปในนู้นเลยครับ อุ๊ยห้องนี้เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ <laughs> อยู่ก็ ระเบิดอะไรมาก็ไม่รู้ครับ <coughs> เฮ้ย อีเด็กเวนไปไกลๆตีนอะไรมันมายิงระเบิดอะไรกัน <laughs> What อะไร อะไรครับน้องเป็นอะไรครับโอ้ my gosh ห้องนี้ เหมาะกูเปิดประตูรอไว้ก่อนเลยครับเผื่อทางหนีทีไล่ผมเดินเข้าไปผมเจออะไรวะเนี่ย อุ้ยแล้วมีอะไร ไม่มีอะไรนี่ว่ะตกใจเป็นไงแล้วครับห้องนี้ครับผมเปิดได้ครับอุ้ยมันจะเดินมาห้องเดิมไงก็ไม่รู้น่าจะเที่ยงคืนแล้วผมเหมาะกับการซ่อนผีซะเหลือเกินเอากูเจอมึงแล้วเหรอเนี่ยนี่ไงแค่นี้เท่านั้นเนี่ยมีอะไรระเบิดมาอีกปะเนี่ย มีระเบิดมาอีกแบบ What Cameraman แบบ <laughs> แล้วคืออะไรครับ แล้วหน้าน้องกลายเป็นทีวีครับแล้วน้องเป็นอะไรครับหน้าน้องเป็นทีวีเฉยเลยครับเปิดมารอบนี้ผมดูอะไรครับ โอ้โห เหมือนเราจะเริ่มเข้าใกล้ร่างที่แท้จริงของน้องแล้ว <laughs> น้องหน้าตาเป็นอะไรครับ ฮะน้องหน้าตาบึ้งตึงครับเครียดหรือเปล่า น้องน่าจะเครียดแน่นอนโอ้โห ทางนี้ก็มืดเกินผมเดินไปนี่ผมจะลุ้นเลยว่าอะไรจะออกมาจากเนี่ยครับข้างทางบ้างเนี่ยครับผมโอ้โหเรียกว่าลุ้นจะ เป็นอะไรครับในห้องนี้ยังสบายดีอยู่หรือเปล่าครับเป็นอะไรกับประตูครับเปิดเปิดกันดีๆครับประตูพังนี่คือจ่ายกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับเออไม่ทางมันเบี้ยวๆอย่างเงี้ย รู้สึกว่าทางมันจะเบี้ยวๆเนี่ยครับ ผมภาวนาอย่างยิ่งว่าผมเดินไปนี้ผมจะไม่เจออะไรข้างทาง แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ <laughs> ผมเสียสติไปแล้ว เสียสติไปแล้วนี่เลยแม่น้องครับแล้วคืออะไรครับผมต้องไปหาแม่น้องแล้วครับสวัสดีครับคุณแม่นี่แม่น้องหรือเปล่าครับชัดเลยครับผมสวัสดีครับ โอ้โหไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะ What อีเด็กเวนเมื่อกี้แม่มึงหรือเปล่าไปด้วยกันเลยอย่างนั้นอะ อุ๊ยอะไรวะเนี่ยไปนอนเลยมึงอะ เฮ้ย What นี่ jump scare หรอถามจริงอ้าวยังไม่จบอีกอะ ยังไม่จบอีกแล้ว <laughs> ยังไม่จบอีกแล้วอุ๊ยเรามาเจอน้องคนเดิมเลยสวัสดีครับน้องหน้าตาเป็นไรครับน้องหน้าเป็นไรครับน้องหน้าโอ้โหแล้วเดินมาที่เดิมอีกแล้วครับมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยประตูมีใครพังประตูอีกหรือเปล่าผมบอกเลยผมไม่ตกใจแล้วแน่นอนนะรอบเนี้ย มาเลยเออไม่ตกใจแน่นอนแล้วเดินวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วทุกคนครับรอบนี้กูเจอแม่น้องอีกปะเนี่ยโอ้ รอบนี้แม่น้องมาจริงด้วยครับเราต้องไปหาแม่น้อง อ้าว ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับพาน้องไปนอนอีกครั้งโอเคเราเมื่อกี้จับไปนอนแล้วน้องไม่นอนเหรอครับ น้องดื้ออะไรขนาดนี้ครับ จับหมอปลามาไล่จริงๆนะเว้ย อุ๊ยน้องไก่ไล่อีกแล้ว ผมเข้าใจในสิ่งที่ผมไม่เข้าใจแล้วแล้วคืออะไรเราก็มาเล่นเหมือนเดิมครับนี่ไงเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผมสามรอบตามสูตรแล้วนะครับผมครั้งที่สามนี้มันจะต้องมีอะไรแน่นอนนะครับผมประตูเหมือนเดิมเลย ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่เหมือนกันเฮ้ย ผมถามจริงนี่เกมนี้ทำตกใจได้แค่นี้เหรอครับทุกครั้งที่สามเนี่ยมันมักจะไม่เหมือนเดิมเนี่ยครับ <laughs> ครั้งที่สามเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนครับ เท่าที่ผมเล่นมาทุกเกมนะครับครั้งนี้มันต้องไม่เหมือนเดิมแน่ๆเอาก็เหมือนเดิมนี่ว่ะพาไปนอนอีกเหรอแล้วหน้าน้องมันอะไรครับหน้าน้องนี่ตาอย่างโตอะไปนอนเลยครับผมเหมือนเดิมเลยครับน้องกลายเป็น <laughs> น้องกลายเป็นอะไรครับน้องกลายเป็น ยู เอฟ โอ แล้วอีเด็กเวนมึงให้กูทำอะไรเนี่ยวิข้างล่างนี้ อย่าบอกนะ <laughs> bye bye <laughs> เย้อ้าว อุ๊ยต้องโยนน้องทิ้งลงไปแล้ว แล้วก็ไม่บอกครับโยนน้องทิ้งก็ไม่บอกนี่เราผ่านแล้วทุกคนครับเย้เราผ่านแล้วเนี่ยครับผมอุ๊ย อุ๊ยตกใจหมดห้องนี้เข้าไม่ได้เลยครับเหมือนเราจะมาที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน What the fuck Fuck ไปซ้ายไปซ้ายหรือไม่ขวาดิบอโจ ว้าว แม่งเอ้ยจะบ้าแล้วจะบ้า อะไรครับ อะไรครับ อยู่ก็มีอะไรโผล่มาไม่รู้ไม่ทันตั้งตั้งตัวกันเลยทีเดียวแล้วอะไรครับอยู่ข้างหน้ามันก็มีอะไรมาโผล่เราไม่รู้ครับ นี่ไงแม่น้องมาชัวร์ผมเมื่อกี้เราไปขวารอบนี้ต้องไปซ้ายไปทุยไปขวาเนี่ยเราถูกแล้วนี่ครับไปทางไหนต่อชิบหายแล้วอ๋อเปิดนี้ก็ไม่บอก อีเด็กเวนแม่มึงไล่ฆ่ากูเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอะเป็ด <laughs> มีเป็ดด้วยครับพี่เป็ดครับ พี่เป็ดช่วยลูกช้างด้วยค่ะเอาพี่เป็ดไปด้วยอะไรกันนะครับ อุ๊ยโอ้โหสภาพห้อง มีใครโผล่มาข้างบนหัวกูเนี่ย <laughs> เสียสติไปแล้ว เสียสติไปแล้วพี่เป็ดขาช่วยลูกช้างด้วยค่ะมาอีกแล้วเราแม่งเอ้ยกูวิ่งวิ่งเราได้แค่นี้เหรอครับอย่าหันหลังกลับไปดูกูบอกอย่าหันหลังกลับไปดู นี่มันอะไรอ่ะ อันนี้มันอะไรครับกระสือน้องเหรอครับแล้วแม่น้องแม่งวิ่งมาต่อเออขอไปหน่อยนี่ไง แล้วใครมา yes วู้ วิ่งสิเจ้าก็ตายน้อยเจ้าไม่ใช่คนเดียวมันจะมีอีกมากมาย จบแล้วแหละครับ เย้ เราผ่านอีกแล้วทุกคนครับเล่นยังไงให้แสบคอวะเนี่ย yes ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้แล้วทุกคนครับ เอาว่าเกมนี้โอเคครับผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วใครอยากให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคำพูดคำจาไหนหรือว่า กิริยาไหนไม่สุภาพหรือว่าทำให้ทุกคนไม่ชอบนี่ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ